สวัสดีครับน้องๆ เป็นยังไงบ้างครับ จากครั้งที่แล้วที่เราได้รู้จักกับใบไปแล้ว ใบนั้นเป็นส่วนประกอบของพืชที่ทำหน้าที่สร้างอาหารให้กับพืชนั่นเองครับ เอาล่ะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าพลอยกำลังทำอะไรอยู่
พลอย พลอยจ๊ะ ทำอะไรอยู่ลูก ไปช่วยแม่เก็บดอกมะลิ ดอกแค ที่สวนหลังบ้านกับแม่หน่อยลูก
ค่ะคุณแม่ คุณแม่จะเก็บดอกมะลิไปไหว้พระเหรอคะ
ใช่จ้ะลูก วันนี้เป็นวันพระ แม่ว่าจะเก็บมาร้อยพวงมาลัยสักหน่อย
ค่ะ แล้วดอกแคเอามาทำพวงมาลัยได้ด้วยเหรอคะ
ไม่ใช่จ้ะลูก แม่จะเอาดอกแคมาทำกับข้าวมื้อเย็นนี้
ว้าว คุณแม่จะทำอะไรเหรอคะ
แม้ว่าจะนำดอกแคมาแกงส้ม คุณตากับคุณยายท่านชอบกินนะลูก ยิ่งตอนนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย คนโบราณเขาจะกินแก้ไข้ในช่วงเปลี่ยนฤดู หรือเวลาที่อากาศเปลี่ยนแปลงนี่ละจ้ะ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ กับข้าวมื้อเย็นวันนี้ของน้องพลอย นอกจากจะหน้าตาน่ารับประทานแล้ว ยังมีประโยชน์กับร่างกายอีกด้วยใช่ไหมล่ะครับ ก่อนที่เราจะหิวไปมากกว่านี้ เราไปทำความรู้จักกับดอกไม้กันก่อนดีกว่านะครับ กลีบเลี้ยง เป็นส่วนที่อยู่ชั้นนอกสุดของดอกไม้ มีลักษณะเป็นกลีบเล็กๆ เจริญเปลี่ยนแปลงมาจากใบ มักมีสีเขียว ทำหน้าที่ห่อหุ้มและป้องกันอันตรายให้กับส่วนประกอบต่างๆของดอกที่ยังตูมอยู่ ป้องกันอันตรายจากแมลงหรือศัตรูพืช และช่วยป้องกันการระเหยของน้ำ กลีบดอก เป็นส่วนที่อยู่ถัดกลีบเลี้ยงเข้ามา กลีบดอกส่วนใหญ่จะมีสีสันสวยงาม บางทีก็มีกลิ่นหรือต่อมน้ำหวานบริเวณโคนของกลีบดอก เพื่อใช้ในการล่อแมลงให้มาผสมเกสร เกสรเพศผู้ เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศผู้ ประกอบด้วยก้านชูอับเรนู และอับเรนู ทำหน้าที่สร้างละอองเพื่อใช้ในการผสมพันธุ์
เกสรเพศเมีย เป็นอวัยวะสืบพันธุ์เพศเมีย ประกอบด้วยยอดเกสรเพศเมีย ซึ่งมีลักษณะเป็นน้ำเหนียว เพื่อช่วยดักละอองเรณูและก้านชูเกสรเพศเมีย นอกจากนี้ยังมีรังไข่ ภายในรังไข่จะมีออวุลทำหน้าที่สร้างไข่